ยายเจิ้มมาย่างออกกำลังกายค่ะทุกคน ฝนก็รินหน่อยๆค่ะ เดินไปออกกำลังกายไปกลับก็2 กิโลเมตร พุ่นทางเส้นนี้กับทางไปไอ้พุ่นละในเมืองซื้อของพุ่นละค่ะ เดินกลับบ้านก่อนค่ะ แล้วสิไปถ่ายวิวไอ้แม่น้ำให้ทุกคนเบิ่งน้ำก่อนใบไม้บ่แม่นร่วงเบิดแล้วบุ เดี๋ยวสายๆจังหน่อยก่อนค่ะ ตอนนี้ยายเจิ้มก็เดินตอนเช้าค่ะ จะเดินตอนเช้าทุกวันล่ะค่ะทุกคนยามมื้อแลงมันก็มืดบ่ค่อยเดินยามมื้อแลงเท่าใดดอกค่ะ ยามมื้อแลงถ้าหน้าร้อนก็จะเดินอยู่ มันบ่มืดเร็วแต่หน้าหนาวเนี่ยมืดเร็วค่ะ อุปกรณ์ก็มีคือเก่านี่ล่ะนี่ เห็นบ่ แล้วก็ถุงมือพร้อม เบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีค่ะทุกคน พาทุกคนไปดูแม่น้ำค่ะ อันนี้ดอกรักเรนี่ก็ยังบ่ทันได้ขุดออกดอกค่ะ ส่วนอยู่นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ ติดลบยามคืน ปานใดเพิ่นก็ยังไอ้หัวยังไม่เน่าค่ะ พระเอกว่าอาทิตย์หน้าค่อยขุดก็ได้ว่าซั่นเด้ว่า เฮ้ยเนาะทุกคนดอกอันนี้ งามๆเป็นโซนเบิดน่ะเนาะนี่นะคะ ปีหน้างามใหม่นะคะตรงนี้ ฟังเสียงนกด้วยค่ะ เบิ่งดูพุ่นนก ฮ้องจิบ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 อยู่พุ่นนะคะ แต่ยายเจิมที่พาทุกคนมาเบิ่งอีหยัง หนาวปานใดก็ยังมีเห็ดออกนะคะทุกคน มาเบิ่งเห็ดค่ะ ทุกคนเบิ่งดู เห็ดผึ้งหวาน บ่แม่นเห็ดผึ้งหวาน เห็ด ผึ้งขาลายหัวส้ม หักโลด ดู หัวแข็งแข็งขาแข็งแข็งอยู่เด้ค่ะทุกคนแกงได้อยู่เด้เนี่ย เจ้าเจิมก็บ่เอาดอกจับให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆค่ะ มีสองดอกพุ่นเด้ เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อะดอกนี้อ้อๆอยู่ไหนทุกคน เห็นไหมนี่ค่ะเฮ้ยหลายดอกจุ่มกันเนี่ยคู่แฝดนี่ เอา แหกให้ทุกคนดูก่อน เคลียร์ให้ทุกคนเบิ่งก่อนค่ะเอา ทุกคนน่ะมักเห็ดผู้ใดมักเห็ด เจิมก็ได้มาถ่ายเห็ดให้เบิ่งพามาเบิ่งน้ำก็ได้ เอาเบิ่งไปเด้อค่ะ ฟังเสียงนกไปเด้อ เบิ่งน้ำทุกคน นิ่งบ่ นิ่งมากเลยค่ะ แต่ไม่มีแดด หมุนรอบๆ สิ หมุนรอบๆ เบิ่งวิว เบิ่งหน้ายายเจิมนำค่ะ เห็นวิวแล้วล่ะ แต่ยายเจิมก็อยากถ่ายหน้า <laughs> อยากถ่ายหน้า เห็นยิ้มแข้ว ไอ้เจิมขาวๆ ยายเจิมนำซั้นเด้ค่ะ อยากเว้านำซั้นเด้ เว้าบ่เห็นหน้าเนาะ ยายเจิมว่าติ หั้นเห็นบ่คะทุกคน หน้ายายเจิมกับไอ้ใบไม้อันใดมันงามกว่ากันก็เบิ่งเอา กับบ้านชาวนาพุ้น บ่มีคนย้องก็ย้องเจ้าของนี่ล่ะค่ะ แม่นบ่คะ ทุกคนว่าบ่ เบิ่งคลิปยายเจิมก็สนุกสนานไปเด้อค่ะ ไปขึ้นบ้านไปกินในไอ้น้ำชากาแฟกับยายเจิมนะคะ ไปนั่งคุยกันในบ้านนี่ค่ะ นั่งอยู่นี่อัน มันหนาวซั้นเด้ ไปนั่งในบ้านเนาะค่ะ ไปค่ะ ขึ้นบ้านนำกัน ยิ้มกัน หาเอาลงไอ้อันหน้าปก ยิ้มสวยๆ นะคะ น้ำชาค่ะทุกคน ชงชาค่ะ นี่ชงชา เอาชาลงไปแล้ว ยายเจิมก็จะใส่นมค่ะ อันนี้ ใส่นมว่าซั่น ยายเจิมก็เว้าผิดอีกแล้ว น้ำผึ้งค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป เอาน้ำชาออกก่อน เตฟาน เจ้ามาเฮ็ดอีหยัง ย่างวนๆ อยู่นี่ล่ะ พระเอกทุกคนเลย จะสร้างแต่สร้างเด้ คุณน่ะ จักอีหยัง แล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ค่ะ น้ำผึ้งใส่ก็ คนๆ ใช่ไหมทุกคน คนให้เข้ากัน แล้วก็ไปกินกับขนม ขนมอร่อยอร่อย อันนี้อีหยังมาวางไว้เขียวๆ นี่ ผักขึ้นฉ่ายยายเจิมไปเก็บมาค่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังดี สิเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังดีน้อ เฮ็ดซอสสปาเกตตีบ่น้อ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะทุกคน มากินขนมหวานกับยายเจิม นี่ค่ะ มันจะเป็นจังซี่ เป็นจั่งใดทุกคนสบายดีอยู่เนาะค่ะ ยายเจิมก็สบายดีอยู่ คือเก่าแหละยายเจิมค่ะทุกคน อันนี้น้ำชา น้ำชาฮ้อนๆ กับน้ำผึ้ง เว้าผิด เว้าบ่ผิดดอก น้ำผึ้งไม่ได้ใส่นมอันนี้ มา ซดฮ้อนๆ เบิ่งดู ดื่มร้อนๆซดร้อนๆว่าซั่นซดกับดื่มมันก็คนแตกต่างกันเนาะค่ะทุกคนซดมันก็คือใส่ช้อนซด อันนี้มันดื่มค่ะแม่นบ่ดื่มน้ำชากาแฟแม่นบ่ เสียงซดไหมคะทุกคน เสียงหูบไหมคะ เสียงหูบน้ำชาเป็นตาแซ่บเนาะแซ่บคือเก่าอะยายเจิมอิหยังก็แซ่บเบิดล่ะ แต่อันนี้ติทุกคนสิแซ่บบ่แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะแต่ยายเจิมบ่มัก มันหวานโพดนี่ค่ะเขาก็จะเฮ็ดจั่งซี้ ออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะขนมค่ะทุกคน เจิมตั้งกองไก่เพิ่นบอก นะคะมากินนำกัน ติดปาก แซ่บแซ่บ ไข่ขนมอีหยังบ้านเฮาเนาะ แซ่บอยู่ค่ะมีแต่น้ำตาลไหม ติดปาก สูบ โหบกับโหบน้ำชากาแฟฟูบๆอยู่ก่อน ไอ้ตายดื่มน้ำชาบ่ได้คือบ่เฮ็ดบ่เสียงดังนี่มันก็สิบ่ หยังก็มันไม่เหมือนดื่มน้ำชาด้วยทุกคนดื่มแบบช้าๆบ่ต้องไอ้แบบว่า บ่ต้องเสียงดังมันสิเป็นจั่งใดลองเบิ่งดู ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ เจิมเอ้ยเจ้าอย่ากระแดหลายว่าติโอ้ยยายเจิมก็เว้าให้ทุกคนหัวเราะไปล่ะค่ะทุกคนเอ้ยสไตล์ไผสไตล์มันสไตล์ยายเจิมก็เป็นจั่งซี้สิให้เว้าหวานเว้าม่วนก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะยายเจิมแม่นบ่ค่ะทุกคนเว้าแบบสไตล์ยายเจิมนี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็เป็นในตัวของตัวเองเป็นของเจ้าของนี่นะ เราเกิดมายังไงเราจะไปเลียนแบบคนอื่นไม่ได้หรอกค่ะทุกคน แม่นบ่ค่ะ เอากินเท่านี้ก็พอคุยกับทุกคนก่อน วางไว้นี่ล่ะ ยายเจิมก็ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะ ที่เขามารับฟังรับชมยายเจิม ชนบทสวีเดนคนบ้านๆก็อยู่แบบในป่าบ้านๆนี่แหละค่ะทุกคน จักสิเฮ็ดอีหยังลงไปก็มีแต่ชีวิตแต่ประจำวันของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ อันในเพิ่นมักเพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง เพิ่นบ่มักเพิ่นก็กดได้ เด้งขึ้นไปเพิ่นก็กดโอ๊ย น่าเบื่อหน่ายมีแต่ป่า จักอีหยังดอกกดหนีไป กดหนีไปก็บ่เป็นหยังดอกค่ะทุกคนยายเจิมก็เฮ็ดของยายเจิมไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายเจิมเฮ็ด อันว่ายายเจิมป่วยยายเจิมก็เฮ็ด YouTube ไปคุยกับ FC ไปค่ะ FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจเพิ่นฮักยายเจิมเพิ่นก็มาเบิ่งแม่นบ่ค่ะเป็นหมู่เป็นพวกยายเจิมไป ยายเจิมก็ถ่ายทอดชีวิตของเจ้าของออกไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่มีพระเอกมาอยู่ในคลิปบ่มีสวัสดีจักเที่ยดอกพระเอกนะคะ เฮาก็บ่ไปบังคับเพิ่นดอกเพราะว่าเราทำคลิปของเราเราก็ อยากทำเราก็ทำไปมันเป็นใน ชีวิตส่วนตัวของไผของมันแม่นบ่ค่ะทุกคนยายเจิมก็จะเว้าตลอดล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นใน คนส่วนตัวนะคะพระเอกนะคะทุกคนอันที่ว่าบางครั้งที่ว่าได้มาสวัสดีได้มาเห็นนั่นก็คือว่า เป็นครั้งเป็นคราวล่ะ ช่วงนี้นี่บ่มีเลยล่ะค่ะ ถ้าช่วงป่วยป่วยมานี่ไม่มีคลิปพระเอกอยู่เลยมีแต่ถ่ายแวบๆแวบๆเว้าน้อยๆถ้าสิมานั่งเว้าสวัสดีครับจั่งซั้นจั่งซี้บ่มีจักเทื่อ ในช่วงนี้นะคะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่าเว้าทุกคนฟัง ยายเจิมก็เฮ็ดของยายเจิมไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะทุกคนมีอันนั้นอันเว้าไปตามสไตล์ยายเจิมแล้วมีหยังก็เว้าให้ทุกคนฟังค่ะ อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.